สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาอีกแล้วจ้ะ นะ มาทุกประเด็นร้อน นะ มาจัดอีโคกนะ อันนี้มาอะไรคะ อีข้างๆมันบอกว่ามันจะมาคุยเรื่องประเด็น ประเด็นจดทะเบียนสมรส โอ้ยเนาะไม่มีคอนเทนต์แล้วเนาะเนาะพวกมึงอะเกาะกระแสเขาเนาะพอเกาะกระแสวิวไม่ขึ้นวิวเป็นไง วิวขึ้นหนำใจนะ พอวิวพอวิวหายนะ ก็มาเรื่องเก่าเรื่องจดทะเบียนสมรสค่อยอะค่อยจริงๆแล้วอะค่อยจะจดก็ได้นะ เออเออบักกิงคองก็จะจดให้ค่อย แต่ค่อยไม่เอาเองแหละนะค่อยคิดว่าเอาเงินนั้นมาทำส่วนอื่นดีกว่า ค่อยมีภาระค่อยต้องดูแลลูกค่อย เหลออีสัตว์ นะไอไอไอเงินที่มึงไปซื้อรถน่ะ มันจดได้เลยนะผัวมึงมันไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ใช่ว่าผัวมึงอยากจดนะ แต่ทำไมผัวมึงอะไม่อยากนะ มึงอย่ามาพูดปกป้องผัวมึงเลยนะแหมทุกคนพูดยังไงคะ พูดว่าตัวเองสวยนะคือผัวคือไอ้บักขี้เกียจอะ เอ่อจะจดให้แต่ตัวมันอะบอกว่าไง ค่อยบอกเองอะค่อยยังไม่อยากจดนี่เป็นไงสวยไหมคะ สวยเลือกได้ สวยสวยสวยเลือกได้นะ นั่งแดกสุกี้ พูดไปด้วยอะไรเอ่ออธิบายไปด้วย โถกูอยากให้ตะเกียบอะแทงเข้าไปอยู่ในลำคอมึงไงอีเหี้ยนะอีควายแหมเนี่ยไหนจะต้องเรื่องค่านู่นค่านี่นะทำเรื่องมันไม่ได้เรื่องง่ายๆนะจดทะเบียนกูรู้มึงไม่ต้องมาพูดหรอกอีเหี้ยจะพูดเพื่อนะมึงจะจดไม่จดก็เรื่องหัวปอดมึงอีเหี้ยมึงก็อยู่หลบๆซ่อนๆอย่างนี้แหละอีควายนะแหมนะค่อยนะเอาเงินมาเนี่ยนะไอการที่บอกว่าทำไมมีเงินไปซื้อรถแล้วทำไมไม่เอาเงินมาทำโรงครัวทำโรงรถอุ้ยถ้าทำโรงครัวค่อยก็ไปไหนมาไหนไม่ได้นี่เป็นไงเสียงเสียงอีคกมา <laughs> อ่ะค่อยก็ไปไหนมาไหนไม่ได้นะถ้าทำครัวเนี่ยนะก็ต้องอยู่กับที่นะค่อยเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่ค่อยรักอิสระค่อยอยากไปไหนก็ไปนะถ้าค่อยมีเงินนะค่อยจะไปนู่นไปนี่โถอีเหี้ยนะมึงอย่าพูดเลยมึงไม่มึงอะมึงอะผัวมึงอะมีแต่มันไม่บอกมึงอีโง่นะมันให้มึงแค่แดกนะมันขุนมึงให้แดกเป็นช้างนะผัวมึงอะมันทำได้แต่มึงอะมึงแค่เป็นอะไรอีขี้ข้านะอย่ามาเรียกค่อยว่าเป็นนางบำเลอค่อยไม่ใช่นางบำเลอนะนางบำเลอคือคนที่เขาเอ่อเอ่อมีเอ่อผัวเขามีเมียหลายคนแต่ผัวค่อยเนี่ยมีค่อยคนเดียวรักค่อยคนเดียวนะค่อยอ่ะคิดไม่ผิดที่ค่อยแต่งงานกับผัวค่อยเอ่อที่ค่อยเออไม่ใช่แต่งงานที่ค่อยอ่ะรักผู้ชายคนนี้เหรอมึงอะไรคิดผิดอีเหี้ยมึงคิดผิดจนตัวตายเลยอีเหี้ยนะ มึงคิดผิดตั้งแต่มึงไปเอาผัวน้องมึงมาแล้วมึงบอกว่าไง ผัวมึงอะนะรักมึงคนเดียวนะเอ่อคนที่เอ่อมาเรียกมันว่าเป็นนางบำเลอนะ เอ่อมึงไม่ใช่เป็นคนเอ่อมึงไม่ได้เมียน้อยมึงอะเมียน้อย อีโคกมึงอะเมียน้อยนะมึงอะแย่งผัวน้องมึงมานะผัวมึงอะสีกับน้องมึงนะกูรู้ในใจมึงอะมีแต่เรื่องแบบนี้มึงคิดอยู่มึงตังหงิดเอ่อมึงยังติดใจนะมึงทำอะไรผัวมึงไม่ได้นะเพราะอะไรมึงแดก แดกอะไรแดกอะไรแดกต่อจากน้องมึงไงฮะโอ้ยผัวค่อยนะเป็นหนุ่มโสดเนี่ยถ้าหย่ากันแล้วหรือว่าเออถ้าเลิกกันนะค่อยก็ไม่กลัวยังไงผัวค่อยก็ต้องให้ลูกค่อยมั่นใจมากเลยเนาะเนอะมั่นใจมากเลยเนอะนะดูหนังหน้ามึงด้วยอีเหี้ยนะเอาเวลาไปรัก เอาเวลาไปรักษาหัวโปกมึงก่อนนะอีควายว่าเขาหัวร้อนหัวหล่นนะหัวเป็นหนองนะ พวกมึงอะนะหัวมันนะหัวมันหัวโปกหัวหัวล้านนะแดกทั้งวันนะมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ช่างหัวปอดมึงเถอะนะไม่ต้องมาอธิบายนะจะทำเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงมึงจดไม่จดก็เรื่องของมึงเรื่องส่วนเอ่อธุระมึงถ้ามึงคิดว่ามึงอยู่นี่แบบถูกต้องก็เรื่องของมึงไอการที่ค่อยจะไปเอ่อเข้าเข้าออกออกนะค่อยก็ทำตามถูกต้องยี่สิบแปดวันสามสิบวันค่อยก็ไปมันอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแค่เนี้ยค่อยจะไปมายังไงก็ได้นะแล้วค่อยเข้ามาก็มึงคิดแบบนี้นี่เล่าอีเหี้ยนะผัวมึงอะถ้ามันจะทำให้มึงอะมันทำนานแล้วผัวมึงอะนะมันมีเงินไม่นั้นมันจะปลูกบ้านให้มึงเหรอก่อนปลูกบ้านทำไมไม่คิดก่อนว่าเออมีหลักทรัพย์นะทำมาด้วยกันนะมึงทำงานกับผัวมึงเนี่ยนะมึงทำ YouTube เนี่ยนะเอ่อเท่ากับมึงสองตัวผัวเมียนะร่วมกันสร้างมามึงต้องรีบจดทะเบียนนะโอ้ยไม่สอนแม่งหรอกทุกคนนะให้แม่งโง่อย่างเงี้ยแหละอีควายนะให้มันโง่โง่แล้วอวดฉลาดโง่แล้วโชว์โง่อีสะเงอะนะอีสะเงอะนะโอ้ยค่อยไม่ชอบอยู่กับที่นะค่อยนะถ้าถ้าถ้าผัวค่อยทิ้งค่อยนะค่อยก็ไปหางานทำค่อยก็ไปทำใบแรงงานแล้วค่อยก็ทำงานโอ้ยทำไมไม่ทำตอนนี้ล่ะอีสัตว์ฮะทำไมไม่ทำตอนนี้รีบทำซะนะเดี๋ยวผัวมึงอะนะมันจะไปกลับกลับไปสีน้องมึงอีกนะรีบทำซะไอใบแรงงาน เอ็ม โอ ยู มึงอะไอใบสีชมพูอะค่อยก็ไม่รู้จักหรอกนะอ้าวไม่รู้จักอีสัตว์แล้วพูดทำเหี้ยอะไรฮะพูดทำเหี้ยอะไรฮะเออเออค่อยนะถ้าเออค่อยยังไงนะถ้าค่อยไม่มีผัวค่อยก็ไปหาทำงานนะทำงานเลี้ยงลูกค่อยถ้าผัวค่อยปะค่อยเหรอเออรีบทำซะอีเหี้ยรีบไปทำแล้วก่อนเข้ามาต่อแต่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่รีบทำทำไมไม่ทำก่อนฮะอีควายนะพูดเอาดีเข้าตัวนะพูดดีทุกอย่างค่อยเป็นคนรักอิสระค่อยไม่ชอบอยู่กับที่ค่อยเป็นคนที่ขี้เบื่อเหรอขี้เบื่อเหรอฮะขี้เบื่อไม่น่ามึงอยู่บ้านหอเอียงแม่มึงไม่ได้ไงอีควายฮะฮะแล้วทำไมมึงไม่เบื่อผัวมึงฮะมึงอย่าบอกนะมึงสร้างภาพด้วยการนั่งอวยผัวมึงนะจริงๆมึงก็มึงก็เบื่อผัวมึงใช่ไหมแต่มึงก็ทนอยู่ อยู่ทนนะเพราะมึงกลับตากหน้าไปอยู่บ้านมึงไม่ได้นี่มันยังพูดเลยนะทุกคนว่ามันบอกว่ามันอยากอยู่ที่นี่มันไม่อยากเออมันมันอยากอยู่กับผัวมันไม่ใช่เลยหรอกมึงไม่อยากกลับไปอยู่บ้านแม่มึงนะมึงเคยพูดว่าบ้านแม่มึงอะคือขุมนรกนะเออขุมนรกนะมึงอยากจะออกมานะนะออกมาทำงงทำงานแล้วมึงคิดเหรอฮะมึงสภาพอย่างนั้นนะเขาจะรับมึงไหมฮะอีโสโครกอีสกปรกอย่ารีบไปทำร้านอาหารนะเขาเห็นหนังม่านมึงเขาก็ไม่แดกแล้วอีอ่ะนะสุขอนามัยก็ไม่มีนะมือไม้นะหน้าตาสภาพหลังสภาพร่างกายโอ้ยนะอีสกปรกอีผู้ให้นะมึงอย่ามาเป็นเลยร้านอาหารนะกูสงสารร้านเขานะโอ้ยค่อยนะเออไอเรื่องทะเบียนสมรสนะไม่ต้องมาคุยกับค่อยหรอกค่อยอยากทำค่อยก็ทำเองนะผัวค่อยมันจะทำให้ค่อยนะแต่ค่อยยังไม่อยากจดตอนนี้นะค่อยสู้เอาเงินมาเลี้ยงลูกค่อยก่อนลูกค่อยจะต้องเอ่อมีกินมีใช้นะแล้วก็เอ่อลูกค่อยกินนมเนี่ยมีคนว่าค่อยว่าทำไมให้ลูกกินแต่นมไม่ให้กินอย่างอื่นค่อยอ่ะยังไงเอ่อยังไงค่อยก็ไม่ให้ลูกค่อยเลิกนมหรอกนะลูกค่อยนมสำคัญกว่าลูกค่อยมีไอ้แคลเซียมแคลเซียมนะทุกคนมันเรียกมีมีแคลเซียมมีแคลเซียมเออแคลเซียมอีสัตว์แคลเซียมนะอยากจะพูดให้ถูกก็พูดพูดอยากจะพูดให้ถูกก็นะนะอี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 ต่างด้าวเฉพาะอีคกนะคะเฉพาะอีคกนะคะอีต่างด้าวนะทำเป็นพูดดีทุกอย่างผัวมึงเขียนบทให้ใช่ไหมฮะผัวมึงเขียนบทให้ใช่ไหมฮะไอ้หน้าส้นตีนก็เขียนบทวันนี้ทำไมไม่ออกโรงอะไรเฮียให้อีชาติมันออกให้ฮะอีข้างๆออกให้มึงไม่พูดสักแอะเลยฮะไอ้ขี้เกียจฮะไอ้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 หืมนะขับรถเอาผ้าขนหนูคาดคอโถไอ้เหี้ยนะสภาพมึงอะเหมือนขี้ข้าไม่ได้เหมือนเจ้าของรถหรอกนะควายดูยังไงก็เหมือนขี้ข้านะเฉพาะพวกมันนะคะเฉพาะพวกมันนะไม่ได้ดูถูกอาชีพคนอื่นนะคะดูถูกเฉพาะพวกมันนะมึงจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะอีโคกนะมึงจะพูดที่อะไรก็แล้วแต่ระวังเนื้อระวังตัวนะระวังจะโดนส้นตีนซะอีสัตว์ปากดีนะ ก้าวก่ายคนนู้นคนนี้เขานะหาแดกไปใน YouTube อ่ะฮะจริงๆอ่ะมึงไม่มีสิทธิ์ มึงว่าคนไทยที่ไปบ้านมึงอ่ะแล้วไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เขามีสิทธิ์เขาเป็นนักท่องเที่ยวนะเอาเงินเข้าประเทศมึงแต่มึงอ่ะเอาเงินเข้าประเทศกูไหมฮะอีสัตว์มีแต่ประกอบโกยอีส้นตีนอย่าถีบยอดหน้าแม่งเลยเลยอีเหี้ยนะยังมาปากดีมึงเอาอะไรมาให้นะภาษีอะไรไอ้เป๋เมียมึงเอาภาษีอะไรมาให้ประเทศฮะไอสัตว์นะมึงเอาเหี้ยอะไรมึงทำคุณงามความดีอะไรให้ประเทศกูฮะไอ้เหี้ยมึงเอาแต่ตัวจังไรเข้ามาเนี่ยไอ้เป๋ไอ้เหี้ยไอ้แมงดาแม่กวนส้นตีนปากดีทั้งผัวทั้งเมียนะมึงเนี่ยนะนะมึงจะจดหรือไม่จดก็ช่างหัวปอดพ่อแม่มึงเหี้ยนะเรื่องของมึงนะมึงจะเลี้ยงลูกมึงให้ดียังไงมึงก็เลี้ยงไปเถอะนะเอาเวลาไปสอนให้ลูกมึงอะนะเรียนรู้และพัฒนาการให้มันดีกว่านี้หน่อยนะอีควายไหนบอกไม่จะไม่ถ่ายให้ดูไงลูกมึงอะไหนบอกจะไม่ถ่ายให้ดูไงถ่ายทำเหี้ยอะไรให้ควายแหมแดกหรูอยู่สบายนะทำมันติดหรูทำมันถ่ายนู่นถ่ายนี่ นะแล้วก็ผลสุดท้ายไปนะนั่งแดกซุกี้บอกว่าเราต้องใช้เงินเราไม่ค่อยมีเงินมาพูดทำเหี้ยอะไรคนไม่มีเงินขับรถป้ายแดงเนี่ยเหรอฮะควายแหมทำมาพูดออกคลิปไม่มีเงินเราต้องใช้เงินผลสุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องเงินนะผลสุดท้ายก็ไม่ก็เรียก เอฟ ซี ใหม่ๆไงเพื่อจะตบทรัพย์ไงเรียกร้องความสนใจโถไม่มีคนเชื่อมึงหรอกอีควายขับรถป้ายแดงรถมีสองคันอย่างเงี้ยฮะใครก็เชื่อมึงฮะ อย่ามาพูดเลยอีขาเบียดเอาเวลาเนี่ยนะไปดูไปดูลูกมึงก่อนนะใส่ใจให้ลูกมึงเรียนให้เป็นด็อกเตอร์ก่อนนะนะธิดาลิงมึงอะฮะมึงเรียกธิดาเรียกลูกมึงเป็นธิดาใช่ไหมธิดาน้อยธิดาลิงมึงอะเอาให้รอดก่อนนะธิดาลิงมึงอะจะผ่านเกณฑ์ไหมไอ้ควายสนใจแต่เรื่องสัพเพเหระแทนที่ลูกตัวเองนะปากบอกรักลูกแต่การกระทำมึงอะย้อนแย้งนะอีทรพีไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า